หวานหวานแววเสียงหมู่สรภัญญ์ มาประชันขับขานแข่งขันในวันนี้ ดีใจล้นเมิดตำบลคือน้องพี ประเพณีก่อนกี่บ่มีเศร้าเก่าหมอง คำสมอมาร้องหวังสิแข่งเอาชัย ขอแรงเชียร์แรงใจทรงหนุนให้คุณพร้อม องค์พระทานสายเจ้าให้มาปกเก่ากระหม่อม ผู้ข้าขอเด้อนบน้อมสรภัญญ์ร้องให้คองคือ สรภัญญ์ร้องให้คองคือ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สรพัน
มาลาดวงดอกไม้
มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธผู้สูงสุดในโลกา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรมอันน้อมนำเกิดปัญญา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงศาสนา ขอบูชาคุณบิดา ขอบูชาคุณบิดา คุณมารดาผู้เลี้ยงมา ขอบูชาท่านอินพรหม ขอบูชาท่านอินพรหมผู้สูงส่งในสวรรค์ ขอบูชาท่านเกศา ขอบูชาท่านเกศา บร พชาพระองค์เขียว ฟังนามอโนมา ฟังนามอโนมา ตัดเกศาไว้ที่นั้น พระอินทร์จึงนำไป พระอินทร์จึงนำไป บรรจุไว้ในสวรรค์ นามว่าทานเกตแก้ว นามว่าทานเกตแก้วประดับแล้วด้วยมุกดา ขอบูชาทานพระพุทธ ขอบูชา ทานพระพุทธอันสูงสุดในวิมาน วิจิตรและโอฬาร วิจิตรและโอฬารในวิมานสวงสวรรค์ จบกันบรรบูชา จบกันบรรบูชา นิติตาเท่านี้เถิด
สรพันธ์ยกย่อ ยกอ้อยอครูค่ะ
สองมือประนมก่อน
กราบใจแก้วพระรัตนา มาเถิดพวกเฮามา ไหว้วันทา บูชาคุณ พระพุทธสุดเลิศล้ำองค์พระธรรม ช่วยรักษา พระสงฆ์ทรงศิลา เฮาวันทา บูชาคุณ อีกทางบิดามารดอนครูผู้สอนแต่ภายรุ่น เอื้อเฟื้อ ทานเจือจุนเป็นจังบุญคุณเลิศล้ำ มาร้องสรพันให้เสียงฉันคือเสียงคำ เจือยแก้วให้จดจำให้พระอาจารย์ท่านชอบใจ บ่ให้ผิดพลาดพลั้งพระรัตนังและเทศไท ย สถิตอยู่กลางดวงใจ ปกป้องไว้ให้เลื่องลือ ฝากคำชาวคำสมอ บ่ร้องขอร้องบ่คือ ฝากไว้พอได้สร้างซื้อฝากฝีมือให้ท่านตีชมฝากฝีมือให้ท่านตีชม
สรพันธ์สมานไมตรีค่ะ
สวัสดีท่านทั้งหลาย
ทั้งหญิงชายมาในงาน มาสมานมิตรไมตรี ประเพณีของไทยเรา ฟื้นฟู ให้เหมือนเก่า เราควรเป็นผู้รักษา พวกฉันจึงได้มา เจอหน้าตาทุกท่าน ด้วยจิตอันชื่นบานมาในงานในวันนี้ สิ่งใด หากเกิดมีความไม่ดีขออภัย พวกฉันเป็นน้องใหม่ ไม่เข้าใจ ประเพณี ขออภัยในที่นี้จงอารีให้พวกฉัน พวกเราสารพัน มารวมกัน เป็นคณะ หวังจะได้ส่งเสริมเพิ่มความดีมีมงคล ทำตนสามัคคี สร้างความดีเหมือนโบราณ ขอเชิญทุกท่านมาเบิกบานสำราญใจ ขึ้นชื่อว่าเป็นไทยมีน้ำใจ เอื้ออารี คำสอนท่านยังมีเป็นคนดีอันมีค่า มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เรา รักษาให้เหมือนเก่า อย่าให้เขา มาครอบครอง ขอเชิญพวกพี่น้องมาปองดองสามัคคี พวกฉันขอลาที สวัสดีที่ว่าวัน
สรพันธ์รำลึกถึงพ่อทานสายค่ะ
ขอการประสานเสียง
สำนึกเนืองในพระคุณ พ่อทานสายผู้คำจุนเฮาภายดุลน้อมวันทา สุนทรวีรธรรม พระครูผู้นำทางศาสนา สร้างสิมกุฏิศาลา ให้วัดวา ได้รุ่งเรือง ขยายขอบเขตสีมา สร้างศาลากุฏิยาวสองหลัง มีสิมมีหอระฆัง มีหานหมอลำยังจำได้ดี พัฒนาสร้างศูนย์เด็ก สอนเด็กเล็กบ่ประสาประสี เติบโตให้เจ้าเป็นคนดี เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า พระครูท่านละร่างกาย เหลือเอาไว้คือคุณค่านา พวกเฮาไหว้วันทา สืบห้อยตา ว่าห้อยปู่ หมู่ปันนั้นสร้างเอาไว้ คนรุ่นใหม่สิได้รับรู้ รำลึกนึกตรองดู คุณพระครูคราวก่อนการ ใต้ธาตุขาดบ่ได้ ธูปเทียนไต ไหว้พ่อทาน จำไว้เด้อเฮาลูกหลานไหว้กราบกรานได้ขอพรไหว้ กราบกรานได้ขอพร สรพันธ์บ้านฉัน
บ้านฉันนี่ทันสมัยพวก
ฉันภูมิใจ และปรีดา หูจักเข้าวัดวาเข้าวัดวา ทุกหลังคา แต่งโต บ่ธรรมดา นุ่งห่มขาวมีแพรพาดบ่า ดอกไม้ธูปเทียนนำมา มาน้อมบูชาองค์พระสัมมา บ้านฉันนี่ดีแท้นอบ้านคำสมอนี่พัฒนา ใส่บาตรองค์พระสังฆาองค์พระสังฆายถาให้พร บ้านฉันนี่ตื่นขึ้นมาสวดบูชา องค์พระธรรมา ยามเย็นก็เย็นอุราทำวัดเย็นเป็นบุญญา บ้านฉันนี่เข้าพรรษา เข้าวัดว่าได้ภาวนา เมตตาและกรุณามีมุทิตาและอุเบกขา วิหารธรรมสี่ข้อนี้จำให้ดีนะท่านนา สร้างสมเปรียบดังพรหมาชื่นชีวา ทั่วโลกา บ้านฉันนี่ทันสมัยปัดกวาดไว้ให้พัฒนา ต้อนรับทุกท่านที่มาทุกท่านที่มาในวิหารธรรมทุกท่านที่มาในวิหารธรรมสรพันธ์เขื่องในค่ะ
เครื่องใน นี่ดีหลาย
อยู่สบายกายและใจ รุ่งเรืองศรีวิไล เป็นเมืองธรรมในตำนาน มีหนองคือหนองน้ำน้ำเครื่องนอกและเครื่องใน เครื่องคือที่อาศัยของปูปลานานาพันธุ์ มะพร้าวเผา ทาวารี แซ่บอีหลี คือปิ้งไก่ เห็ดละโงกและเห็ดไข่ แวะซื้อได้ที่โนนยาง หมากยางหมากปีพวนหมากไข่ข้าวและหมากไฟ ของฝากจากพงไพร เชิญเลือกได้เด้อคุณอาวอา คนเครื่องเมืองศีลธรรม วิลาศล้ำองค์พระใหญ่ ธรรมาศิลป์เลิศวิไล ควรคุณค่าในทัศนา ก่อนจากฝากเป็นคำขึ้นฮอดอำลำจากอำเภอเขื่องใน หากเด้อสิอยู่แดนใด มันสายใหญ่ให้เฮาผูกพันมันสายใหญ่ให้เฮาผูกพัน
สรพันธ์เมืองอุบลค่ะ
ภูมิเดนอเดภูมิใจ
เกิดอยู่ใต้ห่มพระบารมี อุบลราชธานีแผ่นดินนี้ที่สร้างมาแผ่นดินนี้ที่สร้างมา เมืองแห่งท้าวคำพงสืบชวงศ์พระวอพระตา ดอนมดแดงแกงทารา หาดสวนยา ฟังวารีหาดสวนยา ฟังวารี อ่อนสอนนออ่อนสอนเด ลำน้ำเส คงมูลสี ข้าวปลาอุดมดีแผ่นดินนี้เกษตรกรรมแผ่นดินนี้เกษตรกรรม เป็นเมืองแห่งนักปราชญ์ประชาราชมีศีลธรรม เทียนพรรษา งามเลิศล้ำวัฒนธรรมแต่โบราณวัฒนธรรมแต่โบราณ ฝากเด้อเด้อฝากไว้ก่อนจะไกล ไปแสนนาน อย่าลืมเมืองบัวบานขอให้ท่านจงเจริญขอ ให้ท่านจงเจริญ
สรพันธ์หอมศิลป์ค่ะ
กลิ่นเทียนหอมไปไกล
กลิ่นเสียนหอมไปไกล ถึงเทพไทยและเทวา เป็นของพระศรัทธา เป็นของพระศรัทธา บัญญัติมาเป็นแก่นสาร มีศ ลใจเบิกบาน มีศีลใจเบิกบานกายสังขารก็สดใส ดอกไม้นานาพันธุ์ ดอกไม้นานาพันธุ์หอมไม่นานก็โรยรา กลิ่นศีลพระสัมมา กลิ่นศีลพระสัมมา หอมจากป่าเข้าถึงเมือง เป็นเรื่องอัศจรรย์ เป็นเรื่องอัศจรรย์หอมอยู่นาน 2,000 ปี หอมไป ได้ทุกที่ หอมไป ได้ทุกที่ผู้ใดมี ไม่ตรอมตรม หอมทวนกระแสลม หอมทวนกระแสลมคนนิยมหากมีศีล เทวินและอินพรหม เทวิน และอินพรหมก็ชื่นชมโมทนา กษัตราราชินี กษัตรา ราชินี ก็ย่อมมีประดับกาย ชนชาติภาษาใด ชนชาติภาษาใด ไม่มีภัยหากมีศีล สมเด็จพระมุนินทร์ สมเด็จพระมุนินทร์อาศัยศีลถึงนิพพาน กลิ่นศีลหอมอยู่นาน กลิ่นศีลหอมอยู่นานปัจจุบันยังหอมดี ขอเชิญเหล่านารี ขอเชิญเหล่านารี เอาของดีไปรักษา เป็นของพระสัมมา เป็นของพระสัมมา ไปรักษา ปฏิบัติ กำจัดตัวตัณหา กำจัดตัวตัณหา กายวาจาเป็นสุขี ขอบอกกล่าวเพียงเท่านี้ ขอบอกกล่าวเพียงเท่านี สวัสดีทุกท่านเทินสวัสดีทุกท่านเทิน สรพันธ์เตยล่าค่ะ
พวกดิฉันที่ได้เดินเที่ยวมา
นี้ที่เดินมา ฝากคำเมื่อจำต้องลาถึงแม้โศกาต้องลาไกล สรพันธ์บ้านคำสมอขอกล่าวกรอนลาด้วยอาลัย บ่อยากจะจากกันเลยสายลมลำเพยพัดมาก็พัดไป ด้วยสมควรต้องด่วนจากลาต้องจำจลาท่านพระอาจารย์ ขับร้องให้เป็นตำนานสรพันพื้นบ้านสืบสานประเพณี ลาแล้วลาทางเวทีพี่น้องของพี่สวัสดีทุกท่านเถิดพี่น้องของพี่สวัสดีทุกท่านเถิดพี่น้องของพี่สวัสดีทุกท่านเถิด